สวัสดีครับ ผมชื่อนายจักรชัยอ่อนคำบัง ชื่อเล่นชื่อฟีน อายุ สิบแปด ปีครับ พวกเราคือเยาวชนบัดดี้ซียูและคณะกรรมการเยาวชนที่ปรึกษาชุมชน ของคลินิกบูรณาการสุขภาพ ครอบครัว โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครับ พวกเราเป็นกลุ่มเยาวชนที่ทำงานด้านส่งเสริมสุขภาวะทางเพศ และให้คำปรึกษาทางด้านต่างๆ ครับ ให้แก่เยาวชนที่มีอายุระหว่าง สิบห้า ปีถึง ยี่สิบสี่ ปีครับ ปัญหาที่พวกเราพบเจอกันเป็นส่วนใหญ่เลยก็คือ เยาวชนบางคนไม่สามารถประเมินความเสี่ยงได้ ไม่ได้รับการป้องกันหรือไม่รู้วิธีป้องกันที่ถูกต้อง รวมทั้งบางคนไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน นอกจากนี้เยาวชนบางคนอาจขาดทักษะในการสื่อสารกับคู่เพื่อวางแผนป้องกัน อีกทั้งคนที่เผชิญกับปัญหาสุขภาพเพศ ไม่มารับบริการปรึกษา เพราะอาจจะไม่ทราบข้อมูลแหล่งการรับบริการ หรืออาจจะกังวลเรื่องความลับ การถูกตำหนิ ตีตา หรือเสียค่าใช้จ่ายครับ พวกเราจึงมีการจัดกิจกรรมให้ความรู้และให้บริการต่างๆ ตามสถานที่ที่คิดว่าจะเกิดอาการหรือเกิดความสุ่มเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน มหาวิทยาลัย หรือชุมชนนั่นเองครับ พวกเรามีการลงพื้นที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาวะทางเพศ การป้องกันการโดนตีตา ให้คำปรึกษาคำแนะนำและการตรวจสุขภาพทางเพศครับผม การเข้าร่วมสมัชชาครั้งนี้จะทำให้เราได้ร่วมคุยกับเยาวชนหลากหลายจังหวัด เห็นถึงปัญหาหลากหลาย และได้นำแนวทางเหล่านี้มาปรับใช้ได้จริงครับ ขณะเดียวกันเราก็มีโอกาสนำเสนอประสบการณ์และมุมมองของเราเพื่อผลักดันนโยบายหรือกิจกรรมที่ช่วยให้เยาวชนทั่วประเทศ เข้าถึงความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพทางเพศครับผม อย่างปลอดภัยและเหมาะสม ขอขอบคุณครับ